สวัสดีครับ ผมเซลกี้นะ วันนี้อยู่ร้าน Thunderbike นะครับผมวันนี้เอา F800 GS นะครับผมนี่ดูข้อมูลกันก่อนคันนี้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2016 นะครับ วิ่งเยอะหน่อยนะ 51,000 กว่าโลนะ เปิดราคา 219,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่ลองดูรายละเอียดก่อน สวยนะครับ มีกันไฟหน้ามานะครับผม สปอตไลท์นะ4ดวงครบนะครับ crash bar นะ crash bar บนล่างครับครบ ตัวเครื่องหรือว่าตัวเฟรมรถลองดูได้ครับผมใสมากพร้อมใช้งานนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ กล่องหลังครบ3ใบเลยนะครับสำหรับ GS F800 คันนี้นะ กล่องการ์ดแฮนด์การ์ดอะไรมีครบหมดแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับผม F800 GS นะ ร้านเรามีหลายคันนะครับผมมาดูรถตัวจริงที่ร้านเราเลยครับผม Thunderbike นนทบุรีนะ ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศเลย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
Yeah.